ขึ้นแลหลังเขาจะแลหลังเขาเขาเขา
ไอ้ที่อยู่บนหัวคืออะไร
เจบราซิล
ไหนได้ยินไปดูดิที่อยู่บนหัว
บราซิเลียนได้พัดบอลบราซิล
หมวกไง
อ๋อกางเกง
เกมเขา
อ่ะใส่ต่อใส่ต่อ
ขึ้นเฟสหลัง
เออแต่ละมื้อแต่ละวันนะ
ถามกำลังโดนัน
แล้วทำไมต้องเอาหูกางเกงดึงขึ้นไปแฝนแขนน่ะ
ไม่ละไม่ไล่ประสาทสมอง
ทำไมอ่ะ
เขาเห็นทั้งเฟสทั้งไหลหลัง
ฮะ ทำไมนะ
โดนันมาลาดเลยเลย
ทำไม
เลี้ยงไลอองเนี่ยขึ้นเลี้ยงขึ้นกระโดดขึ้นเฟสหลังเลยอัพลงเนี่ยดัดคนเจเนี่ยขึ้นขึ้นเฟส
ไปนอนที่ไหนมาเนี่ย
ผมบอกว่าจะเละ
อ่ะใส่หมวกไว้ร้อน
คุณพ่อรู้ว่าภาพนะเขาบันทึกไว้
ภาพใคร
เนี่ยทั้งไหล่ขวาเลยขึ้นเฟสลูกบาสไลออน
ใครสอนให้แต่งตัวอย่างเงี้ย
ไลออน
ฮะ สไตล์ใครสไตล์มันเหรอ
เหมือนกันเลยนี่เหมือนกันเลยดูดิฝาแฝดวะเนี่ย
ตะกูลอันนี้ไงเขาเดี๋ยวเฟสเขาขึ้นเฟสหลังแล้ว
ใคร
ผมเนี่ยเลี้ยงบาสเลหลังแล้ว
นี่ นี่ ขอกรนะกรหน่อย ดูจะจำได้ไหมกรอ่ะ
เนี่ยเขาเห็นเลทั้งไหล่ขวาเลย
ขอกรหน่อยกร
แต่ก่อนเนี่ยฮะ
อ่ากร
ชื่นชมแหล่งมะขามหวานลือนาม
ไม่ใช่ดิ
ฮะ
กรใหม่ที่คุณเพิ่งแต่งอ่ะ
ก่อนนั่นเหรอ
เออ
ชื่นชมเพียงนั่นเหรอ
เออ
เพียงเพียงแรกพบประสบพักแค่เพียงนิด เธอช่างงามพิษแรกพบสบตาสมัย อภิรมชดช้อยสมัยวิไลอภิสมัยยังยังเทียบไม่ได้เท่าแววตาเธอ
เปลี่ยนทุกวัน
ปาดแหมไหนมานี่ก่อนแหมชอบตรงที่สมัยเทียบไม่ได้ทักแววตาเธอเนี่ย
อภิสมัยเทียบไม่ได้
ใช่ไหม
สมบัติมี
นั่งนี่นั่งรถก่อนนั่งนั่งนั่งรถก่อน
สมบัติติดเก่าได้นารวมหมดเลย
เหรอสมบัติศิษย์เก่ารัตนาเหรอ
ขึ้นกระโดดเลยครับเนี่ยขึ้นไม่ดัง
เออ เริ่มเลเวลนะ
รวมเลเวลวิ่งเขาขึ้น power พันประจำ
อ่าแล้วไหนคุณบอกคุณหายแล้วไง
ยังหายไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
บอกยังไม่หายดี
เนี่ยคุณพ่อดูทางนี้เห็นแล้วบ้าง
เห็นเห็น
เห็นนั่นทางทางนี้
เมื่อวานคุณเพิ่งพูดอยู่แบบว่าคุณหายแล้ว
เนี่ยทางนี้หายแล้ว
อะ
ทางเห็นว่าทางนั้นแมวนุ่นเขาไปเดินตรวจ
ได้ดี เดี๋ยวไข่ปิ้นออกมา
เขาตรวจทางดินแล้วเขาตรวจทางดินทางก้า
อ่ะเมื่อวานคุณบอกคุณหายแล้วอะ
แมวยังตรวจทางดินไม่ตก
คนเขาเชื่อหมดเลยนะว่าคุณหายแล้ว
เขาหายแล้วทางนี้เขายังไม่หายด้วยอ้าวเอ๊
เอ๊ะอะไร เอ๊ะอะไร
ก็ผมจะอ่านหนังสือลายยังไม่หาย
เออ
อยู่ตรงไหน
เนี่ยเขาจะเป็นชอบชอบเก็บพวกเศษกระดาษเศษอะไรเนี้ยแล้วพอพอมันมีคำพูดมีคำคมหรือมีคำอะไรพวกเนี้ยเขาจะอ่านแล้วก็เอามาผสมกันนะเขาเป็นคนชอบเก็บพวกกระดาษ
เนี่ยทางนี้มีค่ามาก
แล้วยิ่งหนังสือพิมพ์นะ แล้วก็
ดรป๋องก็ยังให้หายบ้าไม่ได้
ดรป๋องไหนดรพงศ์
ดรป๋อง
ดรป๋องไหน
เออ
หนึ่งสองซีให้ให้หายไม่ได้ทางนี้
ใช่เหรอ ชื่อป๋องหรือพี่พงศ์
สองป๋องยูซีเนี่ยรถทางนี้เขาดูแล้วไม่ได้
เขาชื่อด็อก เขาชื่ออะไรพงนะ
ดรพงศ์
เขาชื่ออะไรพงพงเนี่ยแต่แต่เขามีชื่อเล่นชื่อป๋อง
ทานฟอร์เมอร์แล้วไม่ได้ทานฟอร์เมอร์ ทานฟอร์เมอร์อังกฤษรวมรวมฝรั่งเศสแล้วทานฟอร์เมอร์
อ๋อ รู้ทุกอย่างนะ
รถทรานส์ฟอร์เมอร์หุ่นยนต์
เอาข้าวมาแล้วเอกชัย
มีข้าวแล้วไม่ใช่แล้ว ทรานส์ฟอร์เมอร์แล้วไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่
รู้ทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องจริง
อ๋อเห็นข้าวมาไปแล้ว
เรื่องเรื่องนี้แบบเรื่องนี้แปลงร่างแล้วไม่ใช่
ไปไหนอะ
ไปเอาข้าว
ทางนี้นะแปลงแล้วไม่ใช่
ไปเอาข้าวกินก่อนไปไปมาโตะมาโตะไปเอาข้าวกินก่อน
ขอโทษครับ
แล้วเดี๋ยวว่างๆมานี่ใหม่นะ
เอามาเผื่อด้วยนะ
ครับผม
นี่บอกของกระต๋องกล่องหนึ่ง
เดี๋ยว
นี่บอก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 ด้วยของกระต๋องกล่องหนึ่ง
เออ ครับผม
ขอให้กระต๋องกล่องหนึ่งได้ไหม
จะได้อันนี้เห็นแล้วนายเห็นหมุนขึ้นเลย
โอเคนะ โอเครออยู่นี่นะ
เออ หมุนขึ้นเดี๋ยวไปไหว้พระก่อน
เอาไม่ไปที่อ่ะ
หมุน back back super back up เลย up แล้วทางซากุระงิหลุดหมุนแล้ว
อ่า
หมุนแล้ว
อ่าหมุน อ่า แล้วยังไงต่อ
จะหมุนขึ้นขึ้นเลย up หลังนะพอแล้ว
ไปเถอะ เดี๋ยวข้าวบูด
เออ จะหาออกกำลังกายแล้วต้องเท้าจะเห็นแล้ว